สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้จิตศึกษาวันนี้นะครับคุณครูนะครับจะพาพี่ๆนะครับไปฟังนิทานแต่ยังไม่บอกนะว่าเป็นนิทานเรื่องอะไรนะครับอ่าก่อนที่เราจะไปฟังนิทานกันนะครับให้พี่ๆนั่งตัวตรงนะครับนั่งตัวตรงนะครับกำหนดสตินะครับไว้ที่ลมหายใจหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆอ่ะโอเคนะครับให้พี่ๆนะครับยกมือที่แข็งแรงทั้งสองข้างของพี่ๆขึ้นมาครับมือข้างหนึ่งทำพี่สุนัขจิ้งจอกมืออีกข้างหนึ่งทำพี่กอหญ้านะครับอ่าทีนี้นะครับให้พี่ๆทำสลับกันครับอ่าเราจะเริ่มนับจากหนึ่งไปจนถึงสิบนะครับอ่าทำพร้อมกันนะครับอ่าหนึ่งนะครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าและสุดท้ายสิบอ่าโอเคครับพี่ๆทุกคนเก่งมากเลยนะครับต่อจากนี้นะครับเราก็จะทำกิจกรรมต่อไปนะครับกิจกรรมต่อไปเราไปดูนิทานกันเลยนะครับพี่ๆไปกันเลยครับ
หมีกับผึ้ง หมีตัวหนึ่งกำลังหิวโซมาก มันบังเอิญเดินไปเห็นรังผึ้งขนาดใหญ่ที่ส่งกลิ่นหอมหวานอบอวลไปทั่ว จึงดึงรังผึ้งลงมาและดูดกินน้ำผึ้งอย่างเอร็ดอร่อย ทันใดนั้น ฝูงผึ้งจึงแตกรังและพากันรุมเข้าต่อยหมีทันที แต่เหล็กในของพวกมันไม่สามารถทำอันตรายเจ้าหมีให้เจ็บปวดได้ เพราะขนของมันทั้งหนาและฟู ฝูงผึ้งจึงปรึกษาหาวิธีใหม่ จนในที่สุด ผึ้งตัวหนึ่งก็พูดขึ้นว่า
พวกเราต้องต่อยมันที่ใบหน้า
ผึ้งทั้งฝูงเห็นดีด้วย จึงรวมพลังกันบินเข้าไปรุมต่อยที่ใบหน้าของหมี เจ้าหมีจึงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด และต้องวิ่งหนีเข้าป่าไปในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้มีปัญญาสามารถเอาชนะผู้ที่แข็งแกร่งกว่าตนได้
ครับเมื่อพี่ดูนิทานเสร็จแล้วนะครับคุณครูมีคำถามนะครับคำถามข้อที่หนึ่งนะครับพี่ๆเห็นอะไรบ้างครับอ่าพี่ๆใคร่ครวญลงในสมุดจิตศึกษาได้เลยนะครับคำถามข้อที่สองพี่ๆรู้สึกอย่างไรกับนิทานเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับคำถามข้อที่สองพี่ๆรู้สึกอย่างไรกับนิทานเรื่องนี้
อ่าเมื่อได้คำตอบแล้วให้พี่ๆใคร่ครวญลงในสมุดจิตศึกษาได้เลยนะครับ ไปคำถามต่อไปกันเลยนะครับ คำถามข้อที่สาม ถ้าพี่ๆเป็นพี่หมี พี่ๆจะทำอย่างไร เพราะอะไร ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ คำถามข้อที่สามถ้าพี่ๆเป็นพี่หมี พี่ๆจะทำอย่างไร เพราะ อะไร นะครับ เราไปคำถามข้อสุดท้ายกันเลยนะครับคำถามข้อที่สี่ ที่ผ่านมาพี่ๆเคยทำร้ายคนอื่นไหมเพราะอะไร แล้วในอนาคตพี่ๆจะทำร้ายคนอื่นหรือไม่ เพราะอะไร ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมาพี่ๆเคยทำร้ายคนอื่นไหม เพราะอะไร แล้วในอนาคตพี่ๆจะทำร้ายคนอื่นหรือไม่ เพราะอะไร ขอให้พี่ๆใคร่ครวญคำตอบลงในสมุดจิตศึกษาทั้งสี่ข้อนะครับแล้วให้พี่ๆนะครับถ่ายรูปนะครับคำตอบส่งมาให้ครูที่ห้องเรียนของเรานะครับที่แชทห้องเรียนของเราสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็ขอขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับ ที่ตั้งใจทำกิจกรรมที่ตั้งใจเขียนนะครับ หลังจากนี้นะครับ ให้พี่ๆทุกคนนะครับ ขอบคุณตนเองนะครับ โอเค แล้วก็ให้พี่ๆทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ และสุดท้ายนะครับ ขอบคุณคุณครู โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่พี่ตั้งใจทำกิจกรรมครับ ขอบคุณครับ